นะครับจากประเทศจีนมา
สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ
นะครับ เนื่องจากว่าในเมื่อก่อนเนี่ยยังยังไม่มีท่าท่าเทียบเรือ
ตอนนี้ เราชมเพื่อนๆนะคะกำลังจะไป
ที่เป็นแบบสากลนะครับเขาก็จะมา
เที่ยวสามเหลี่ยมทองคำค่ะ
เทียบเรือกันบริเวณนี้นะครับก็จะมีสินค้าจากประเทศจีนนะครับลาว
โดยเรือสำราญของเชียงแสนนะคะ ขอหน้านะคะ
สินค้าจากประเทศไทยที่จะส่งไป
โสภิตจ๋าขอหน้าหน่อย
ก็
ขอได้ยิน ขออนุญาตเอาไปลง YouTube เนอะ
ถ้าเกิดว่าเราดำน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับระยะทางประมาณ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรทางน้ำเนี่ยเราก็จะถึงประเทศีจีนนะฮะชื่อว่าเมืองเจียงใหม่
เนี่ย สวัสด จ้ะ อ่าขออนุญาตไปลง YouTube นะจ๊ะ
ก็จะเป็นบ้านเมือง ที่ประเทศจีน
วค
สิบสองปันนาประเทศจีนมา
เชียงใหม่ศูนย์แปดค่ะคนนี้ดอกสวยมากค่ะ
แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะผ่าน
อ่าอ่านี่คนลำปางสองสาวสวยค่ะ
สองฝั่งโขงนะครับด้านขวามือของเราก็จะเป็น
โอ้ยสวยจังเลย
เดี๋ยวขอสามสาวสวยหน่อยสิ
สปปลาวนะครับ ด้านซ้ายมือก็ฝั่งประเทศไทยของ
มันไม่ได้เข้าปอม
โอเคโอเค
เรานะครับ ก็ก็ทุกท่านก็จะได้ชมบรรยากาศนะครับสองฝั่งโขงนะครับ
อ่า จะได้เห็นหน้าไหมเอ่ย
ที่ที่เป็น บรรยากาศอาจจะแตกต่างกันนะครับ
เออสามสาวสวยเป็นวิดีโอนะคะเนี่ยจะเอาไปลง YouTube เนอะ
เราก็จะเห็นบริเวณ สามเหลี่ยมทองคำนะครับ
อ่า
เราจะเห็นว่าฝั่งลาวนะครับซึ่ง
โอเคค่ะ
ฝั่งลาวซึ่งมีตึก
หูบงามมันต้องทรงนะ
ตึกนะฮะ ตึกที่เขาสร้างขึ้นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ย
อ๋อ เออ จะลง YouTube
มีกลุ่มนักลงทุนจากประเทศจีนนะครับเขาเข้ามาสัมปทานพื้นที่นะครับ
อ่า โอเค ฝากเดี๋ยวจะลง YouTube นะคะขออนุญาตเนอะ
แล้วก็เช่า นะครับของสปปลาวหรือของรัฐบาลลาว
จ้าโอ้ขอช่างภาพด้วย
เพื่อที่ทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศ
อ่า